นะครับน้องๆก็ ดูเป็นตัวอย่างเป็น role model เดินตามพี่ๆนะครับ เนื่องจากว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ประมาณ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับที่ท่านเลขา ท่านภารกิจนะครับเมื่อเช้าก็ไปเปิดอีกงานหนึ่งแล้วท่านก็จะไปต่ออีกงานหนึ่ง นะครับมีเวลาจำกัดเราก็ขออนุญาตเซตระบบเป็นอย่างนี้นะครับที่ทีมงานได้เซตไว้ก็คือ หลังจากที่ท่านเข้ามาแล้วนะครับ จะ ชม VTR ในช่วงของท่านพิธีปิดคือท่านรองเลขาท่านดร.พัฒนะนะครับท่านเลขาท่านให้เกียรติมามอบ เกียรติบัตรกับคณะวิทยากรพี่เลี้ยงหน่วยฝึกปฏิบัติในระยะที่2พอท่านลงมานั่งที่โซฟาแล้วเนี่ย ทาง ผู้เข้ารับเกียรติบัตรนะครับก็จะมารอเลยนะครับ standby ด้านนี้ นะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่ นะครับ แล้วก็ 001 นะ A001 ท่านก็จะมาต่อฝั่งนี้เลยนะครับก็จะเป็นระบบอย่างนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นทางนี้นะครับหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมไม่ขึ้นทางโน้น นะขึ้นทางโน้นเนี่ยเพราะว่าจะมีแขก ผู้มีเกียรติที่นั่งรออยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะไปบังเวลาท่าน มองดูบนเวทีจะมองไม่เห็นเพราะว่าท่านจะเข้าแถวรอก็เลยต้องปรับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ปรับได้นะครับนะแล้วก็ ท่านที่มีเข็มประดับหรืออะไรต่างๆนะเข็มวิทยาฐานะหรือเข็มประดับเนี่ยท่านจะอยู่ทางด้านซ้ายนะท่านถ่ายภาพแล้วมันจะออกมาดูดีดูสวยนะครับ นะก็นำเรียนทุกท่านได้รับทราบนะครับปกติเนี่ยถ้าเวลาน้อยเราจะขึ้นรับ เป็นเซตเป็นชุดนะครับแต่ว่าด้วยความ กรุณาของท่านเลขาท่านบอกว่าเพื่อให้ภาพนี้ออกมาดูดี นะก็จะได้รับทีละท่านนะครับแต่ว่าจะ ไม่มีเวลาเพียงพอที่จะถ่ายภาพหมู่เป็นกลุ่มนะครับนะก็จะรับทีละท่านสวยๆแล้วก็จะมีระยะห่างที่เว้นไว้ท่านก็จะมีภาพ แล้วก็ใช้กล้องใหญ่รบกวนว่าใช้กล้องใหญ่ของทางคณะทำงานเพียงตัวเดียวนะครับของอาจารย์สราวุธเพียงตัวเดียวนะครับที่มีภาพที่แชร์อยู่ในลิงก์นะครับก็จะชัดเจน เวลาไปขยายเกณฑ์ภาพก็จะ ไม่แตกนะครับเกณฑ์ภาพนี้ก็จะมีความละเอียดนะครับชัดลึกทีเดียว เชิญครับ นะก็นี่คือสิ่งที่ทางคณะทำงานที่พยายามที่จะนะครับมอบสิ่งที่ดีๆให้กับทุกท่านนะครับนะ ก็มี2อย่างคือเกียรติบัตรสำหรับท่านคณะวิทยากรนะครับนะ อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าใบย่องยอนะครับมันต่างกันนะบางท่านยังพูดกันสับสนอยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นวุฒิบัตรเนี่ยระยะเวลาการฝึก นะครับ2วัน20ชั่วโมงสามารถออกเป็นวุฒิบัตรได้ นะครับพระอีสานเนี่ยเป็น ฝั่งโน้นนะครับบอกว่าเป็นใบซองซอดนะครับใบซองซอดอันนี้จะชัดเจนนะ แล้วก็สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการนะครับ นะชื่อนี้พูดยากมาก นะครับเวลาผมอบรมข้าราชการใหม่นี่ให้ ท่องกันทุกวันเลยครับ ตั้งแต่ เข้ารายงานตัวเลยเพราะว่าเป็นชื่อสำนักที่ยาว และหลายบางท่านก็ สำนักงานบ้างบางท่านเป็นนิติกรบ้างนะครับ นิติการ แต่มีนิติกรเป็นคนทำงานอันนี้ก็หลายๆท่านนะอาจจะ เคยชินนะอาจจะคุ้นชินกับที่เราพูดสั้นๆนะครับสพรสพร นะอันนี้ก็นำเรียนทุกท่านนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับในแต่ละ การบริหารในแต่ละหน้างานนะครับ นะ สำหรับ ท่านที่มีคะแนนสูงสุดทั้ง3ระยะนะครับนะก็จะมีรางวัลพิเศษจาก คณะบริหารโครงการโดยท่านผอ.สพรนะครับก็จะมีรางวัลพิเศษนักเรียนดีนะครับเรียนดีแต่ไม่ยากจนนะ <laughs> นะ ท่านผอ.เขต5ท่าน ท่านรองเขตก็5ท่านเดี๋ยวจะรับในช่วงของพิธีปิดที่ท่านรองเลขาธิการกพท.ดร.พัฒนทวีดลให้เกียรติมามอบนะครับ แล้วก็ กลุ่มที่นำเสนอดีเด่นนะ Best of the Best ที่ได้นำเสนอก็จะได้รับรางวัลทั้งกลุ่มเลยนะครับทั้งผอ.เขตและก็รองเขตก็จะรับในช่วงท้ายนะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ ก็ตอนนี้ท่านเลขาธิการก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับอีกสักครู่เดียวท่านก็จะเข้าสู่ ในช่วงของพิธีการตามกำหนดเวลานะครับ
สำหรับพิธีการในการมอบเกียรติบัตรให้คณะทำงานและวุฒิบัตรสำหรับท่านผู้เข้ารับการพัฒนาในตำแหน่งของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ ซึ่งในส่วนของการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพฐ OBEC One Team นะคะ ซึ่งเราจัดขึ้นในระยะที่ 3 นะคะ ตั้งแต่ระยะที่ 1 ระยะที่ 2 แล้ววันนี้เดินทางมาถึงในส่วนของระยะที่ 3 ซึ่งระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะของทีมสพรที่ มีความภาคภูมิใจและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพฐ OBEC One Team ซึ่งถือว่าเป็น อีกหนึ่งโครงการนะคะที่ให้ความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยแต่ละระยะนะคะ ท่านผู้เข้ารับการพัฒนานะคะ จะได้รับการพัฒนาในส่วนต่างๆ ซึ่งในระยะแรกนะคะ เป็นการเสริมสร้างสมรรถนะของผู้บริหารการศึกษา Competency ซึ่งเราได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 มกราคม 2567 ณ โรงแรมอิงทานจังหวัดนครนายก ซึ่งเราได้รับความกรุณา แล้วก็ให้เกียรติจากท่านวิทยากรต่างๆ ตลอดช่วงระยะเวลา 10 วันที่ผ่านมา ของในส่วนของการอบรมในระยะที่ 1 หรือว่าเฟส 1 นะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นทั้งในส่วนของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทุกท่านนะคะ รวมถึงมีกิจกรรมต่างๆ และในส่วนของระยะที่ 2 ที่ทุกท่านได้ออกไปเรียนรู้ตามสภาพจริง ตาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนของคณะทำงานเองนะคะ รวมถึงทีมงานของผู้บริหารโครงการ โดยท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ ท่านสุรินทร์มั่นประสงค์นะคะ ท่านก็ได้ follow up แล้วก็ติดตาม การทำงานของท่านรวมถึงการอบรมเชิงปฏิบัติการของท่านผ่านทางไลน์รวมถึงได้คุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงรวมถึงเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบอยู่ตลอดนะคะ จะเห็นได้ว่าท่านผู้อำนวยการสุรินทร์มั่นประสงค์นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคล ท่านได้ดูแลแล้วก็ ที่ทุกท่านเรียกว่าเป็นครูใหญ่ของโครงการนี้ ท่านได้ติดตามดูแลแล้วก็ห่วงใย การดำเนินกิจกรรมในส่วนของทุกๆระยะของท่านอยู่ตลอดนะคะ ในส่วนของระยะที่ 2 นะคะ การเรียนรู้ตามสภาพจริง Authentic Learning นะคะ เราจะอยู่ที่เขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบนะคะจำนวน 10 วันนะคะ โดยเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบตามภูมิภาคทุกภาคค่ะ ในส่วนของระยะที่ 3 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ณ โรงแรมบางกอกพาเลซนะคะ ซึ่ง เราได้เห็นภาพสะท้อนในการเรียนรู้ Authentic Learning ของทั้งกลุ่มของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ที่ท่านได้ทำที่เป็นกิจกรรมกลุ่มรวมถึง VTR ที่ท่านได้ นำเสนอออกมาในรูปของ VTR รวมถึงงานเดี่ยวและงานกลุ่มต่างๆนะคะ ในนามของสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการนะคะ ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้ง 10 กลุ่มนะคะ ทั้งกลุ่ม A1 จนกระทั่งถึงกลุ่ม A10 รวมถึงท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ทั้ง 16 กลุ่มที่ได้นำเสนอผลงานต่างๆออกมานะคะ รวมถึงค่ะ ในส่วนของ การทำวัดและประเมินผลค่ะ ในส่วนของคณะทำงานเรามีคณะทำงานหลาย ๆ กลุ่มด้วยกันนะคะ ในส่วนของการที่ทุกท่านได้ทำ post-test นะคะ ก็ในส่วนของกลุ่มวัดและประเมินผลก็ได้ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทุกท่านผ่านการประเมินผลในส่วนของการวัด post-test นะคะ คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 25 คะแนนนะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ในส่วนของคณะทำงานนะคะ เรามีความตั้งใจแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพฐ OBEC One Team นะคะ ในส่วนของทั้ง 3 ระยะนะคะ ในลำดับนี้นะคะ วันนี้อย่างที่ได้นำเรียนทุกท่านตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ว่าเราได้รับเกียรติจากท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านได้กรุณาให้เกียรตินะคะ มามอบวุฒิบัตรรวมถึงเกียรติบัตรให้กับคณะทำงาน แล้วก็ท่านผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่านนะคะ ทั้งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านนะคะ ขอเวลาอีก 10 นาทีนะคะ ในระหว่างที่ท่านเลขาธิการนะคะ ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ขอเวลาประมาณ 10 นาทีต่อจากนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการซักซ้อมในการรับวุฒิบัตรนะคะ เราจะมีลำดับขั้นตอนในการรับวุฒิบัตร วุฒิบัตรที่เราวางที่ขออนุญาตที่เป็นสีเหลืองสีครีมนะคะ ของท่านผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่าน ท่านไม่ต้องถือมานะคะ เพราะว่าเราอะค่ะมีตัวที่เป็นตัวฟรีให้ทุกท่านน่ะมอบ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องถือมานะคะ ตามที่เราซักซ้อมแล้วก็รวมถึงที่ท่านดร.สังคมจันทร์วิเศษได้นำเรียนทุกท่านว่าเราจะขึ้นนะคะทางฝั่งทางด้านซ้ายของเวทีแล้วก็ลงทางด้านนู้นนะคะ ท่านก็จะได้เจอกับ ท่านผู้มีเกียรติท่านผอ.สพร.นะคะ จะนั่งอยู่ทางโซฟาทางด้านโน้นรวมถึงการถ่ายรูปที่สวยงามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ขึ้นเวทีทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของลำดับในการรับวุฒิบัตรและเกียรติบัตรนะคะสำหรับการรับเกียรติบัตรของคณะทำงาน เราจะมีลำดับในการรับโดยลำดับแรกนะคะ จะเป็นการรับเกียรติบัตรของท่านวิทยากรประจำกลุ่มของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ ท่านไม่ต้องถือวุฒิบัตรสีน้ำเงินมาเช่นกันค่ะ เราจะมีวุฒิบัตรนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านเดินมาแล้วก็มารับวุฒิบัตรมารับเกียรติบัตรที่ท่านเลขาธิการบนเวทีได้เลยนะคะ ลำดับที่2นะคะ เป็นวิทยากรประจำกลุ่มของท่านรองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ และลำดับที่3นะคะต่อจากวิทยากรประจำกลุ่มหรือว่าวิทยากรพี่เลี้ยงนะคะจะเป็นหน่วยฝึกประสบการณ์ในระยะที่2ค่ะ และลำดับที่4นะคะคือคณะทำงานนะคะฝ่ายพิธีการนะคะแล้วก็ ลำดับที่5ค่ะคณะทำงานฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและลำดับที่6นะคะคณะกรรมการฝ่ายวัดและประเมินผลค่ะเราจะมีการรับเกียรติบัตรเป็นลำดับตามที่ดิฉันได้นำเรียนไปนะคะโดยให้ทุกท่านนะคะมาต่อแถวทางด้านซ้ายมือของเวทีนะคะและขึ้นรับเกียรติบัตรทางด้านบนเวทีซึ่งสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ซ้อมนะคะเราจะมีจุด check mark นะคะโดยจุด check mark เนี่ยค่ะจะมีจุดให้ท่านยืนรอท่านเลขาธิการจะยืนอยู่ตรงกลางของเวทีนะคะแล้วก็มีจุดสีน้ำเงินที่ให้ท่านยืนถ้าท่านยืนตามจุด check mark รูปที่ถ่ายออกมาจะได้ครบเต็มหน้าเวทีมีตัวหนังสือเรียบร้อยส่วน ท่านที่รอนะคะเราจะมีจุด check mark สีแดงที่ได้นำเรียนไปในส่วนของการซักซ้อมนะคะว่าจุดสีแดงให้ท่านทำความเคารพท่านประธานท่านเลขาธิการนะคะแล้วก็ให้ท่านยืนรอที่จุดสีแดงเพื่อที่รูปของท่านนะคะจะได้ไม่เข้าไปติดกับท่านที่รับเกียรติบัตรหรือวุฒิบัตรเป็นลำดับก่อนหน้าท่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านเดินอ้อมหลังท่านเลขาธิการรวมถึงเดินอ้อมทางด้านหลัง คณะทำงานที่ถือพานที่สำหรับมอบเกียรติบัตรแล้วก็วุฒิบัตรนะคะสำหรับ การถ่ายรูปกลุ่มนะคะหรือว่าถ่ายรูปรวมนะคะก็จะขออนุญาตนะคะเพื่อเป็นความเรียบร้อยแล้วก็ความเป็นระบบในการในพิธีการของเรานะคะเพราะว่า ท่านเลขาธิการนะคะเมื่อมอบวุฒิบัตรและเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วท่านจะได้มอบนโยบายให้กับท่านผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่านนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะถ้ากลุ่มใดต้องการที่จะถ่ายภาพรวมนะคะ ก็สามารถ มาถ่ายภาพรวมหลังจากนั้นได้นะคะก็ขอความกรุณาทุกท่านเดี๋ยวเราถ่ายภาพ บนเวทีให้แล้วก็ขอความกรุณาทุกท่านนะคะที่เป็นช่างภาพและสื่อมวลชนที่ทุกท่านได้เตรียมมาค่ะเรามีกล้องหลักของทางทีมสพรค่ะที่เราได้เตรียมไว้นะคะเรียบร้อยแล้วรวมถึงเรามีทีมบันทึกวิดีโอเรามีทั้งในส่วนของภาพนิ่งและวิดีโอนะคะ ทางด้านหน้าเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะเซฟภาพบันทึกภาพนะคะเซฟภาพจาก Google Drive ในรายกลุ่มของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่รวมถึงรายกลุ่มของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะคะในรายกลุ่มท่านช่างภาพและสื่อมวลชนที่ท่านเตรียมมาขอความกรุณาให้เป็นช่างภาพหลักของทางทีมสพร.ก่อนนะคะเท่านั้นนะคะแล้วก็ ในส่วนของการถ่ายภาพหมู่ภาพกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะมีจังหวะให้ถ่ายตั้งแต่กลุ่ม A1 ถึงกลุ่ม A10 แล้วก็กลุ่ม B1 ถึงกลุ่ม B16 ของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ ตามลำดับไปนะคะ เพราะว่า เราด้วยความมีเวลาที่จำกัดแล้วก็จะได้พิธีการจะได้เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้ ขอความกรุณาทุกท่านนะคะ ได้ทำตามที่ทางคณะทำงานได้ซักซ้อมไว้นะคะ ในลำดับนี้นะคะ ขอความ กรุณาทุกท่านนะคะ ได้ เตรียมความพร้อมนะคะในการรอท่านเลขาธิการนะคะ ตอนนี้ท่านได้มาถึงณโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ